ตอนที่สี่ กาลเวลาผ่านไป เจ้าชายทรงเจริญวัยขึ้นสู่ความเป็นหนุ่ม แต่สิ่งอันรื่นรมทั้งหลายที่พระบิดาจัดประทานให้อย่างเลิศเลอนั้น จะเป็นปราสาทก็ตาม สวนหรือสระน้ำก็ตาม สถานที่สำหรับทรงขี่ม้าและที่ทรงดำเนินเล่นก็ตาม แม้ทั้งเหล่าข้าราชบริพาร สาวสันกำนันนาง ก็ยังคงเป็นสิ่งที่ไม่มีคุณค่าที่จะหยุดความคิดอันลึกซึ้งของเจ้าชายได้เลย พระราชาทรงสังเกตเห็นว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่จัดขึ้นเพื่อน่วงเหนี่ยวจิตใจของพระโอรส ให้ยึดติดอยู่ในความเพลิดเพลินนั้นได้ล้มเหลวโดยสิ้นเชิง พระองค์เรียกประชุมหมู่มุขอมาตย์ทั้งหลาย เพื่อว่าจะมีใครสามารถรู้วิธีที่จะทำให้คำพยากรณ์ของพระฤาษีกาลเทวินผู้สูงอายุนั้น ไม่เป็นความจริงขึ้นมาได้ อมาตย์ทั้งหลายได้ถวายความคิดว่า ทางที่ดีที่สุด ในการที่จะยึดหน่วงจิตใจเจ้าชายไม่ให้คิดไปในทำนองสละโลกนั้น มีอยู่อีกวิธีเดียวคือ ให้เจ้าชายเสกสมรสเสีย เจ้าชายจะได้พัวพันอยู่กับพระชายา จนไม่มีเวลาหวนคิดถึงสิ่งใด จนถึงเวลาเหมาะสมที่จะขึ้นครองราชบัลลังก์ตามประสงค์ของพระบิดา พระราชาทรงเห็นด้วยในความคิดอันแยบคายนี้ รับสั่งให้ประกาศไปยังบรรดาหญิงงามทั้งหลาย ให้มาสู่นครกบิลพัส ในวันที่กำหนดไว้ เพื่อจะรับรางวัลในความเป็นกุลสตรีที่ทรงความงามจากพระหัตถ์ของเจ้าชาย จากนั้นพระองค์ได้จัดให้อมาตย์ที่ชาญฉลาดจำนวนหนึ่ง คอยจับตาดูพระโอรสเพื่อสังเกตว่า จะมีท่าทางพอใจสตรีใดเป็นพิเศษ ในที่สุด วันประกวดสตรีงามก็มาถึง แต่แม้พระหัตถ์ของเจ้าชายจะยื่นประทานของรางวัลให้แก่บรรดาสตรีงาม ซึ่งล้วนทรงพระตราภรณ์อันแพรวพราวทอตานั้นก็จริง แต่พระทัยกลับทรงครุ่นคิดถึงสิ่งที่ใหญ่หลวงกว่า เป็นความจริงแท้กว่า สิ่งยั่วยวนตรงเบื้องพระพักตร์ จนสตรีเหล่านั้นแทนที่จะปลาบปลื้มยินดีที่จะได้เข้าใกล้พระองค์ กลับมีแต่ความสะทกสะท้านเกรงกลัว พวกเธอรู้สึกเหมือนว่า พระองค์เป็นเพียงเทวรูปองค์หนึ่ง มากกว่าจะเป็นมนุษย์ธรรมดา บรรดาอำมาตย์ที่เฝ้าสังเกตการอยู่จนเกือบถึงสตรีคนสุดท้าย และของรางวัลก็จะหมดอยู่แล้ว คิดว่า จะต้องกลับไปทูลพระราชาถึงการไร้ผลในวิธีการนี้ แต่แล้ว ในขณะที่ทุกคนคิดว่าเป็นสตรีคนสุดท้ายและเข้ารับรางวัลชิ้นสุดท้ายผ่านไปแล้ว ปรากฏสตรีนางหนึ่ง ได้เดินเข้ามา ซึ่งนับว่าช้ากว่ากำหนด ทุกคนที่จับตาดูอยู่นั้นได้สังเกตว่า ในขณะที่สตรีผู้นั้นเดินผ่านมาหยุดอยู่ตรงพระพักตร์ เจ้าชายได้มีอาการสะดุ้งนิดหนึ่ง และสตรีนั้นแทนที่จะก้มหน้าเอียงอายหรือตื่นกลัวอย่างบรรดาสตรีทั้งหลาย นางกลับมองพระพักตร์เจ้าชายอย่างตรงๆแย้มยิ้ม แล้วถามว่า ยังพอมีรางวัลอะไรเหลืออยู่สำหรับหม่อมฉันบ้าง เจ้าชายทรงยิ้มตอบและตรัสว่า ฉันเสียใจ ที่รางวัลได้หมดไปแล้ว แต่เธอจงรับเอาสิ่งนี้ไปเถิด ตรัสดังนั้นแล้วทรงปลดสายสังวาลอันงดงามจากพระศอของพระองค์ และทรงพันรอบข้อพระหัตถ์แห่งสตรีนั้น เมื่อได้เห็นดังนั้น เหล่าอมาตย์ทั้งหลายก็พากันปลาบปลื้มเป็นอย่างยิ่ง ได้สืบจนทราบว่า สตรีคนสุดท้ายซึ่งมีความงามเป็นเลิศนั้น ทรงนามว่า ยโสธรา เป็นพระธิดาของพระเจ้าสุปพุทธะ ผู้ครองนครเทวทหะ นับเนื่องเป็นพระญาติสนิทของพระเจ้าสุโธทนะนั่นเอง ซึ่งเมื่อทรงทราบแล้ว ในวันต่อมาก็ทรงรีบจัดส่งผู้แทนพระองค์ไปสู่ขอพระธิดายโสธรา เพื่อการเสกสมรสกับเจ้าชายสิทธัตถะพระราชบุตร มีธรรมเนียมประเพณีอยู่อย่างหนึ่ง ในบรรดาเจ้าในศากยะวงศ์ ซึ่งยกว่าเป็นเชื้อชาติที่มีความเข้มแข็ง กล้าหาญแห่งเชิงเขาหิมาลัยว่า เมื่อชายหนุ่มคนใดจะสมรส เขาจะต้องแสดงตนให้คนทั้งหลายเห็นว่า เป็นผู้เชี่ยวชาญในการขี่ม้า การใช้คันศรและลูกศร ตลอดจนการใช้ดาบ ซึ่งแม้เจ้าชายสิทธัตถะ จะทรงเป็นถึงรัชทายาทแห่งราชบัลลังก์ ก็ยังต้องอนุวัตตามธรรมเนียมนี้โดยไม่มีการยกเว้น เมื่อถึงวันนัดหมาย ชายหนุ่มแห่งแคว้นสากยะ ได้มาประชุมพร้อมกันเพื่อแสดงฝีมือตามที่ตนถนัดต่อหน้าอำมาตย์และประชาชน เจ้าชายสิทธัตถะ ทรงขี่ม้าขาวชื่อกันทกะ มีความอาถรรพ์ในการขับขี่จนสามารถชนะผู้ที่เคยสามารถที่สุดในประเทศได้ เมื่อถึงเวลาประกวดการยิงศร พระองค์ก็สามารถส่งลูกศรไปได้ไกลกว่าและแม่นยำกว่าเจ้าชายเทวทัต ซึ่งเคยยกย่องกันว่ายิงศรได้เก่งที่สุดในประเทศ ในการประลองฝีมือทางฟันดาบนั้น พระองค์ทรงฟันต้นไม้รุ่นเพียงครั้งเดียว ด้วยฝีพระหัตถ์อันเที่ยงและประณีต เมื่อลงดาบผ่านไปแล้วต้นไม้ก็ยังคงยืนต้นอยู่ ทำให้ผู้ดูทั้งสนามคิดว่าต้นไม้นั้นยังไม่ถูกตัด จนกระทั่งมีลมโชยมาจึงค่อยๆล้มสู่พื้นดิน คนทั้งหลายจึงได้เห็นว่า แผลนั้นเรียบเกลี้ยง ยังกับรอยมีดที่ตัดเนย พระองค์จึงเป็นผู้ชนะเจ้าชายนันทะ พระอนุชาต่างมารดาซึ่งไม่เคยมีใครชนะในการฟันดาบของเจ้าชายพระองค์นี้ได้ อันดับสุดท้ายเป็นการประลองขี่ม้าแข่ง ด้วยฝีเท้าอันเร็วของม้ากันทกะ ก็ได้ทิ้งผู้แข่งขันอื่นๆไว้เบื้องหลังอย่างง่ายดาย ซึ่งทำให้นักแข่งพากันไม่พอใจ บางคนพูดแก้เก้อว่าเอาได้ม้าฝีเท้าเร็วเช่นม้ากันทกะมาขี่ เราก็ต้องชนะเหมือนกัน มันดีอยู่ที่ม้าต่างหาก หาใช่ดีที่คนขี่ไม่ ลองเอาม้าดำตัวเปลี่ยวที่ไม่เคยยอมให้ใครขึ้นหลังเลยมาพิสูจน์กันดีกว่า ว่าใครจะขึ้นขี่มันได้หรือใครจะนั่งบนหลังมันได้นานที่สุด เมื่อตกลงกันดังนั้นบรรดาเจ้าชายหนุ่มจึงผลัดกันพยายามจับม้าดำตัวนั้นเพ่นขึ้นบนหลังให้ได้ แต่ทุกพระองค์ก็ถูกม้าอันดุร้ายลำพองสะบัดตกลงมายังพื้นดินทุกคราวไป กระทั่งเวียนมาถึงรอบเจ้าชายอรชุน ซึ่งได้รับนับถือยกย่องว่าเป็นนักขี่ม้าที่เยี่ยมที่สุด เจ้าชายอรชุนสามารถขึ้นนั่งบนหลัง และหวดบังคับมันด้วยแส้เพื่อให้มันวิ่งไปรอบๆสนาม แต่อึดใจต่อมา โดยที่ใครๆคาดไม่ถึง มันแว้งศีรษะอย่างรวดเร็ว อ้าปากงับขาเจ้าชายอรชุนด้วยฟันอันใหญ่คมและแข็งกร้าว ดึงกระชากเจ้าชายให้หลุดจากหลังแล้วเหวี่ยงลงยังพื้นดิน หากเจ้าพนักงานที่ระวังเหตุการณ์ได้เข้าช่วยกันรั้งมันไว้ได้ทัน และอีกพวกหนึ่งช่วยกันรุมตีทางเบื้องหลัง เจ้าชายอรชุนจึงรอดชีวิตอย่างหวุดหวิด แต่แม้ม้าเปลี่ยวแสนร้ายตัวนั้น จะอาละวาดได้ถึงเพียงไหนก็ตาม เจ้าชายสิทธัตถะก็จะต้องขึ้นขี่ในรอบถัดมา ตามที่ตกลงไว้เดิม ทุกคนพากันคิดว่าพระองค์จะต้องสิ้นชีวิตเสียแล้วในครั้งนี้ แต่เจ้าชายก็ทรงดำเนินอย่างแช่มช้าเป็นปกติไปยังม้าตัวนั้น ทรงวางพระหัตถ์ข้างหนึ่งลงบนคอของมัน พระหัตถ์อีกข้างหนึ่งลูบที่จมูก พร้อมกับกล่าวคำอ่อนโยนที่หูของมันสองสามคำ จากนั้นพระองค์ทรงตบเบาๆลงที่สีข้างทั้งสอง ยังความประหลาดใจแก่ทุกๆคนในการที่ม้าร้ายนั้นยืนนิ่งไม่กระดุกกระดิก ซ้ำยังยอมให้พระองค์ขึ้นบนหลังขี่ขับไปข้างหน้า ถอยมาข้างหลัง มันทำตามทุกๆอย่างที่เจ้าชายปรารถนา โดยไม่ต้องมีการเฆี่ยนตีเลย แม้ม้านั้นก็คงประหลาดใจว่า ไม่เคยมีใครปฏิบัติกับมันเช่นเจ้าชายองค์นี้เลย ในที่สุด ทุกคนได้ยอมรับว่า เจ้าชายสิทธัตถะนั้น นอกจากจะชำนาญการกีฬาทุกประเภทแล้ว ยังเป็นนักขี่ม้าที่เชี่ยวชาญที่สุดของประเทศอีกด้วย จึงเป็นผู้ที่สมควรที่สุดที่จะเป็นพระสวามีของเจ้าหญิงยโสธราผู้งามเลิศ แม้พระเจ้าสุปพุทธะพระบิดาของเจ้าหญิงก็ทรงยินดีที่ได้ยกธิดาของพระองค์ให้เป็นพระชายา เจ้าชายหนุ่มรูปงาม และแกว่นกล้าพระองค์นี้ ด้วยความเต็มพระทัย พิธีอภิเษกสมรสเสร็จสิ้นลง ท่ามกลางความชื่นชมยินดีอันใหญ่หลวงของคนทุกหมู่เหล่า เจ้าชายและพระชายาผู้เลอโฉมเสด็จประทับณปราสาทที่พระบิดารับสั่งให้สร้างขึ้นใหม่อย่างงดงาม เพื่อพระโอรสและพระสุนิสาได้เสวยสุขอันแวดล้อมด้วยความเบิกบานหฤหรรษ์ทุกสิ่งทุกประการเต็มตามที่คนหนุ่มคนสาวจะพึงบันเทิงได้ บัดนี้พระเจ้าสุทโธทนะ เริ่มทรงดีพระทัยว่า พระโอรสของพระองค์คงจะเลิกความคิดที่จะออกผนวดเป็นนักบวชแล้ว แต่เพื่อจะให้เป็นที่แน่นอนยิ่งขึ้น จึงรับสั่งมิให้ผู้หนึ่งผู้ใดในปราสาทนั้นเอ่ยถึงสิ่งที่นำซึ่งความเศร้าสลด เช่น ความแก่ ความเจ็บ และความตายแม้แต่คำเดียว ผู้ที่รับใช้ใกล้ชิดนั้นจะต้องป้องกันทุกทางที่จะทำให้เสมือนว่า สิ่งอันไม่พึงปรารถนานั้น ไม่ได้มีอยู่ในโลกนี้เลย ยิ่งกว่านั้นทรงมีพระราชโองการอันเฉียบขาดว่า หากเจ้าพนักงานรับใช้คนใด มีลักษณะอ่อนเพลียหรือเจ็บไข้ หรือส่อไปในทางคนชรา ต้องออกไปให้พ้นวังทันที ทุกๆคนที่แวดล้อมพระโอรสจะต้องแสดงอาการรื่นเริงแจ่มใสตลอดทั้งวันทั้งคืน และในยามปรนนิบัติเต้นรำขับกล่อมก็จะต้องไม่แสดงอาการเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าให้ปรากฏ ประดุจว่าในโลกนี้ไม่มีสิ่งใดนอกจากการยิ้มแย้มและเสียงสวนสันชื่นบานเท่านั้น และเพื่อเป็นที่แน่พระทัยรับสั่งให้สร้างกำแพงสูงเพื่อล้อมปราสาทและอุทยานของพระโอรสไว้ ทรงกำชับผู้เฝ้าประตูทั้งหลายว่า จะต้องไม่ยอมให้เจ้าชายเสด็จออกไปนอกกำแพงไม่ว่ากรณีใดๆ
จบชีวประวัติตอนที่สี่